ย้อนไปในยุค 90 นะจะมี Mazda นะ ถ้าไม่ใช่โรตารี่นะ จะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เขาเรียกน้องตินา ก็คือ Mazda Astina นะครับ ตอนนั้นออกมายุคคริสติน่ากำลังดังพอดี Astina กับคริสติน่าก็เขาเลยเรียกว่ารุ่นนี้เป็นน้องตินา นะฮะ ก็เป็น Mazda Astina หรือ 323 นั่นแหละครับ ถามว่าในความทรงจำของผมเนี่ย ก็จะมียุคนั้นก็จะมีแรงๆหลายคันนะ ในสนาม drag ก็น่าจะเป็นของทีมมาชีคันหนึ่งละ แล้วก็ตามพวกหน้าพาหลงพาเลทอะไรพวกเนี้ยนะครับ พาเลทยุคปลาย แล้วก็มีคันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือลงนักเลงรถ เป็นรถสีเขียวมิ้นท์แล้วก็ล้อ BBS แบบลึกๆล้นๆเลย คันนั้นเป็นเซตเทอร์โบ คันนั้นบอกเลยว่าเป็น Astina ที่สวยมาก นะครับ ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่า อยู่ไหนแล้วนะครับ แล้วเจ้าของรถเนี่ย ก็ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ายังจะเล่นโซเชียลอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ถ้าเล่นอยู่ก็ให้รู้ว่าผมนึกถึงคุณแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็มาเจอกับ Astina นะครับ น้องตินาของพี่
ครับ <chuckles> พี่จ๋อมครับ
จอม โอเค สวัสดีครับพี่จอม
สวัสดีครับ
ตอนนี้คือว่าพอเราเห็นปุ๊บเนี่ย จริงๆแล้วคันนี้แอดมินมันเนี่ย เสือมืดเห็นปุ๊บบอกว่าเห็นแล้วชอบ
ครับ
ส่วนตัว แล้วก็ผมมองว่ารุ่นนี้มันก็ในสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นรถที่โคตรสปอร์ตจริงๆ คือมันเป็นสปอร์ตแฮชแบ็กนะครับพี่ โอเคใน ถามถึงแรงบันดาลใจหน่อยว่าพี่จอมทำไมถึงซื้อรุ่นนี้มาเล่น
คือตอนเด็กๆอะครับ ตอนเรียนหนังสือก็ชอบครับ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสซื้อ เพราะว่าไปใช้รุ่นอื่น นี่พอจะมีกำลังก็เลยซื้อมา ตอนแรกจะมาทำเดิม แล้วไปๆมาๆก็หาอะไรไม่ได้แล้ว
เลยเถิด
เลยเถิดไปเป็นประมาณนี้แล้วครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> คือไอ้รุ่นนี้ ยุคนั้นเนี่ยมันก็เป็นรถที่แบบใครก็ชอบเนาะวัยรุ่นก็แบบอยากได้อะยุคนั้นก็แพงเนาะ
ใช่ครับ ครับ มันแรงดีครับ มันก็ตัว 1,800ด้วยไงมันก็เลยเอามาวิ่งเล่นได้
มันแรง โอ้ยุคนั้นก็ไม่ธรรมดา 1,800 twin cam 140 ม้า ดิสเบรก4ล้อ และช่วงล่าง Mazda เนี่ยก็เป็นช่วงล่างที่เรียกว่าเป็นช่วงล่างที่เกาะถนน
ใช่ครับ ครับ
แล้วจะมีคู่อีกคู่หนึ่งคือจะเป็น323ซีดาน ซึ่งพื้นฐานเดียวกัน
อ่า
ตัวนั้นก็ไอตัวนั้นต่อปัจจุบันนี้ก็หายากละ
ครับ
นะครับโอเคพี่คันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับผมภายนอก
ภายนอกก็ไม่ทำเลยครับ เปลี่ยนล้อทำโช้คใส่ roll bar แล้วก็ถอดเบาะหลังใส่
อ๋อ
ใส่ปั๊มติ๊กใส่ถังเออย่างเงี้ยครับ
โลบา ครับผม
ฮะมันเครื่อง1,800มันก็ขับ โอเคอยู่ฮะ
คือไม่ได้รถที่แรงมากแต่ว่าขอขับสนุกหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ภายในรุ่นนี้สมัยก่อนก็ถือว่าสปอร์ตมาก
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้มีของอะไรบ้างครับพี่ข้างใน
ก็มีเบาะมีพวงมาลัยเบาะนี่ซื้อมาจากเพื่อนตั้งแต่เรียนมหาลัยอะครับเก็บมา
โอ้โห
20 ปี
ครับผม
แล้วก็เอารื้อๆจากห้องเอามาใส่
ครับผม
ทุกอย่างคือซื้อมานานมากแล้วครับ
ครับผม
20 ปี
โอ้
แล้วเผอิญมีโอกาสก็เลยเอามาทำเอามาใส่ๆเหมือนกันมันก็กองอยู่ที่บ้าน
แต่ ครับแต่จริงๆแล้วซื้อ 20 ปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
เพราะว่าซื้อตอนนี้ก็น่าจะเหนื่อย
ครับ
<laughs> แต่ชอบพวงมาลัยพวงมาลัยไม่เหมือนใครดีของอะไรครับ
<laughs> พวงมาลัยของเฟียสครับของอิตาลี
พวงมาลัยเฟียส
ใช่ครับอาบาร์
พวงมาลัยอาบาสอันนี้แต่งรถแบบเขาเรียกอะไรนะไม่จำกัดไม่ใช่แบบเฮ้ยต้องเป็น
ครับ เหมือนสมัยก่อนอะหาของไม่ค่อยได้ไงตอนนี้หาได้ก็ทำเหมือนเดิม
คือ
มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมพี่เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ของอะไรคือเซียงกงห้อยปุ๊บเฮ้ยอันนี้ถูกใจว่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ใส่ได้ใส่ไม่ได้ไม่รู้
ครับก็แปลงๆใส่ๆกันเข้าไปฮะ
กูเอามาก่อน ยุคนั้นเนี่ยยุคเรียกว่าแปลงแหลกลานเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ไม่มีทางที่จะแบบได้ของตรงรุ่นซึ่งมันเป็นโอกาสยาก
ใช่ครับ
ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ซึ่งแบบเฮ้ยเปิดดูซื้อไม่มี
ใช่เพราะเอิญของมีอยู่แล้วแล้วมันก็เต็มบ้านก็เลยเอามา
mix ใส่ซะ
mix ใส่เข้าไป
<laughs> เดี๋ยวผมชอบแนวพี่นะ
ครับ
โอเคข้างในก็ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็อื่นๆก็รถคันนี้มันก็ดีไซน์มาดีอยู่แล้ว
ครับ
นะโอเคขอดูเครื่องหน่อยดีกว่า
ครับ
เครื่องเป็นตัวนี้เป็น B ยังเป็น BP ใช่ไหมครับ
เป็น BP ครับ1,800
BP 1800
มันเป็นตอนแรกมันเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อ
เพื่อเอามา
เกียร์ออโต้มันไม่หนุกนะมันต้องเกียร์ธรรมดาในรถแบบนี้
ขับเล่น เครื่องเละมากเลยอ่ะ ครับ
ได้ลมครับ
ครับ ก็เหมือนสมัยก่อนนะครับก็
ยุคนั้นก็ตี header นะพี่นะ
ท่อตี header ตีอะไรกันไป
ครับ
ครับ
อ๋อก็ปัจจุบันนี้ ถ้า overhaul ดีๆมันมีอะไรไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับต้องซื้อมาอีกคันหนึ่งครับซื้อมาสองคันแล้วก็เอามายำรวมกัน
ไม่ค่อยมีเหรอ เนี่ย อย่างพวกอะไรเครื่องพวกอะไรพวกนี้ยังสามารถเบิกได้ไหมฮะ
ไม่น่าได้นะครับต้องหาแบบหายำเลยอะครับต้องซื้อมาอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
ดีกว่า
ซื้อ
ครับ
ก็เรียกว่าปกติแล้วเนี่ยซื้อรถคันเล่นรถพวกนี้ซื้อคันเดียวไม่ได้ แล้วมันจะงอกมาคันที่2 3 4แล้วก็ถอดอะไรไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับคนเล่นรถหลักหมื่นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ได้จบแค่หลักหมื่นนะ
เรื่องจริงครับ
โอเค
<laughs>
คือมี
หลายหลายแสน
หลายแสนนะครับมีสไตล์แล้วก็เรียกว่า ต้องจ่ายสตังค์ด้วย
<laughs> เข้าไป
คือถ้าไม่รักจริงทำไม่ได้บอกเลยรถแนวๆนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะมาถึงช่วงล่างหน่อยผมเห็น ช่วงล่างพี่แปลกเหลือเกินมันจะบอจอยก็ไม่ใช่มันจะ
อันนี้น่าจะเอาไปทำมาแล้วก็เป็นช่วงละไอ โช้คอัพของซูบารุอะครับ
อ๋อเอาของซูบารุใส่
มันต้องสร้างใหม่หมดเลย
สร้างด้วยนะครับ
ครับ
ของตรงรุ่นก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะตอนนี้
ทุก ทุกอันเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ท่อตั้งแต่อะไรทุกอย่างไม่มีเลยครับของแต่งมัน
ครับ
พยายาม search แล้ว Mazda Speed ไม่มีอะไรเลย สำหรับรุ่นนี้แปลกเหมือนกัน
โอเคอันนี้ก็เหมือน custom ขึ้นมาหัวนี้ก็ทำขึ้นมาเองใช่ไหมให้มันปรับ camber ได้
ใช่ครับ custom หมดเลยครับทุกอย่าง ครับ ทำเองหมดเลย
โอเคนี่แหละครับเสน่ห์ของรถที่เป็นรถยุค 90 80 ในรถเก่าเนี่ยของที่ไม่มี
ครับ
เราก็จะต้องสร้างมันขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้ว มันสนุกตอนสร้างนี่แหละ
ครับช่างสนุกครับต้องชมช่างฮะต้องชมช่าง
มันอาจ ช่างสนุก ช่างเขาต้องช่างที่เขามีใจด้วยนะเพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
หลายคนเขาก็ไม่สนุกกับเรานะ
ขับอย่างเดียว
ครับผมโอเคอ่ะเรียกว่าเล่นรถเก่าต้อง
ครับผม
มีตังค์ไม่อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีใจด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่จ๋อมากนะครับฝากติดตามเพจ
ครับผม
XO Autosport ด้วยนะครับพี่
ครับ
นะครับจะล้าน sub แล้วอีกนิดเดียวนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ครับผมขอบคุณครับ